มันจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วดูสิลูกไดโนเสาร์เฮ้ยมีลูกตุ๊กแกด้วยอ่ะเฮ้ยฝีมือใครเนี่ยเฮ้ยนู่นไงนู่นไงไซเรนเฮดหัวลำโพงเฮ้ยไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกก็มีอะทัน
เฮ้ย
เฮ้ยหลายตัวเลยอะ
แค่นี้
หน่อยแน่มายกทีมแบบนี้เลยนะเนี่ยนู่นไงไซเรนเฮดโกโกวาอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
รถไดโนเสาร์ คุณฮักมันกำลังจะหนีแล้ว
คุณฮักมาเร็ว
มันกำลังจะหนีแล้วแล้วคุณฮัก โอ้สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โห ไงเนี่ยกินแตงโมเลยนะอากาศมันร้อนใช่ไหม
ใช่แม่
โอ้ดูเหงื่อแตกกินแตงโมใหญ่เลย โอ้ได้ยินเสียงไดโนเสาร์อ่ะแล้วก็เหมือน มีเสียงรถบรรทุก วิ่งไปวิ่งมาแถวแถวไดโนเสาร์อ่ะ เฮ้ยแล้วก็เหมือนมีเสียงไดโนเสาร์ที่มันกำลังแบบคำรามด้วยความโมโหอะไรอย่างนั้นด้วยอ่ะ
แม่ดูนู่นสิ
เฮ้ยนั่นมันรถอะไรเนี่ยอุ้ย แม่ว่าแล้วไม่ได้ยินเสียงรถเฮ้ยรถอะไรอะเหมือนรถที่จับลูกไดโนเสาร์กับอะไรเหมือนเสียงตุ๊กแกอะ อุ้ยกินแตงโมใหญ่เลยอุ้ยเหมือนเสียงรถมาแถวนี้แล้วว่ะใช่ไหมใช่ไหมนู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย โอ้ยจริงด้วยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วดูสิลูกไดโนเสาร์เฮ้ยมีลูกตุ๊กแกด้วยอะเฮ้ยฝีมือใครเนี่ย
นู่นสิ
เฮ้ยฝีมือไซเรนเฮดนี่นะ มาหลายตัวเลยอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันอยากกินแตงโมทันๆน่ะ ไม่ใช่ เฮ้ยนู่นไงนู่นไงไซเรนเฮดหัวลำโพงเฮ้ยไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกก็มีอะทัน
เฮ้ย
เฮ้ยหลายตัวเลยอะ
แค่นี้
หน่อยแน่มายกทีมแบบนี้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยแม่มานู่นแล้ว
อุ้ยมันมาใกล้แบบนี้ไปเอาโทรศัพท์มาโทรหาโกโกวาดีกว่า
กินไปด้วยเลย
โอ้โห กินไปด้วยเนี่ยนะโอ้ย
โดนฉันเทกินก่อนแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อนเหมือนได้ยินเสียงไซเรนเฮดอะมา
แม่ไม่ทันแล้วฉันให้กูกลัวมาแล้ว
ฮะไซเรนเฮดโกโกวามาเหรอ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าบอกนะไซเรนเฮดโกโกวาก็อยากกินแตงโมเหมือนกันน่ะโอ้ยไม่ใช่ อุ้ย โอ้ยทันมันมาตรงนี้แล้วโอ้ยมายกทีมแบบนี้เฮ้ยทำยังไงดีล่ะมาเยอะมากเลยอะแค่เราคงจะสู้ไม่ไหวแย่แล้วเฮ้ยนู่นไงนู่นไงไซเรนเฮดโกโกวาอุ้ย
ใช่แม่ อุ้ย อุ้ย
รถไดโนเสาร์แน่เลยต้องเป็นฝีมือไซเรนเฮดโกโกวาแนๆ
ตุ๊ก่แกด้วย
ตุ๊กแกก็โดนลักพาตัว
คุณทักมา
ฮะอะไรนะ
คุณทักมา
คุณฮักมาช่วยเราเหรอ สุดยอด ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ยคุณฮักเห็นเราแล้ว
ทางนี้ทางนี้
อย่าบอกนะว่าเอาแตงโมให้คุณฮักกินน่ะ
ใช่ทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยมันไปนู่นแล้วมันไปคุณฮักมันกำลังจะหนีแล้ว
อุ้ย คุณฮักมาเร็ว
มันกำลังจะหนีแล้วแล้วคุณฮักเฮ้ยแย่แล้วคุณฮักเร็วเฮ้ยคุณฮักมาแล้ว
เย้
โอ้โห คุณฮักเก่งมากเลย
ควันเลยอ่ะ
อุ้ย ลอยไปแล้ว
ไดโนเสาร์
เฮ้ยลอยไปแล้วลอยไปแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีอุ้ยจะตกไปยังไงตกไปอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้
วิ่ง เฮ้ย อุ้ย อุ้ยความหน้าโอ้ยไม่ความแล้ว
ยเฮ้ย โอ้โห สุดยอด
อุ้ย
เฮ้ย แม่ไดโนเสาร์กับลูกไดโนเสาร์เจอกันแล้วอะท่าน
ใช่แม่
น่ารักอ่ะอุ้ยแล้วตุ๊กแกล่ะเฮ้ยนั่นไง
อุ้ย
แม่ตุ๊กแกกับลูกตุ๊กแกก็เจอกันแล้ว
ใช่แม่
ปลอดภัยกันหมดแล้วนะ
อุ้ย
เฮ้ ยว่าไงครอบครัวตุ๊กแก โอเคฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ติดตาม สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
โอ้จะไปกินแตงโมต่อใช่ไหมเนี่ยโอ้ยอร่อยจริงๆร้อนๆแบบนี้แตงโมเย็นชื่นใจเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
โอเค บ๊ายบายนะไดโนเสา
บ๊ายบาย
ร์ แล้วเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
โชคดีนะ